มานะครับแว่นตาลูซีนนะครับตัวนี้เป็นแว่นกันแสง UV นะครับกันแสงสีฟ้านั่นแหละนะครับที่ผมได้มานะครับตัวนี้ก็เป็นทรงผู้ชายราคาถูกๆเองนะครับนี่เขาห่อมานะห่อยันขาแว่นน่ะนี่คือตัวเลนส์นะครับ ตัวเลนส์นี้เป็นแบบปรับแสงได้นะครับพอโดนแดดปุ๊บเป็นสีดำแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวมันก็จะเริ่มดำขึ้นนะครับ ครับทีนี้มันดำแล้วนะฮะนี่ดำแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูการตัดแสงสีฟ้าของเขานะครับนี่เป็นไฟฉายแสงสีฟ้านะตัวนี้นะนี่เป็นกระดาษที่เขาเอามาให้มาทดสอบนะครับข้างหนึ่งจะเป็นที่โดนแสงสีฟ้าข้างหนึ่งไม่โดนแสงนะครับ นี่นะครับ นี่นะนี่นะ ดูนะ ดูนะเขาบอกว่าสีมันต่างกันนะ นี่เห็นเปล่า มันกันแสงสีฟ้าได้ เห็นไหมว่ามันกันแสงสีฟ้าได้จริงพอเอาวางไว้เฉยมันก็จะเริ่มขาวเหมือนเดิมถ้าเรามากันให้เขาใหม่อย่างเงี้ยไอเนี่ยไฟฉายแสงสีฟ้าเห็นไหมให้เห็นชัดๆเลยนะ